นึกว่าคุณจะเปลี่ยนใจ ไม่มาแล้วสิ
ฉันไม่ใช่คนโลเลค่ะ
ถ้าอย่างนั้น คุณก็เป็นของผมแล้วสินะ
นี่คุณ ช่วยเปลี่ยนคำพูดได้ไหมคะ ฉันไม่อยากให้เป็นที่นินทาในบริษัท
โอ้โห เลขาคนใหม่ของผมเนี่ย ซีเรียสเชียว ผมขอโทษครับ
จะมาไม้ไหน
นุ่น โต๊ะทำงานของคุณ
ทำไมโต๊ะทำงานฉันมาอยู่ในนี้
แล้วทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะคุณ ในเมื่อคุณต้องทำงานกับผมไม่ใช่เหรอ
หนักนะ นี่คุณภีม นี่คุณจะคุมประพฤติฉันเหรอ
แต่คุณก็พูดเกินไป ผมไม่ได้ทำขนาดนั้นซะหน่อย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ